ขณะที่กลุ่มนักศึกษาก็ร่วมจัดกิจกรรมนะคะสาดแสงส่องศาลเพื่อต่อต้านกฎหมายมาตรา 112 ที่ละเมิดสิทธิในการแสดงออกโดยผู้ประสานงานกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเรียกร้องให้หยุดนำกฎหมายมาตรา 112 มาเป็นเครื่องมือในการหาประโยชน์ทางการเมืองค่ะ เมื่อวานนี้ที่บริเวณศาลอาญาถนนรัชดากลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยหรือ LLTD พร้อมกับกลุ่มกราฟเสรีเพื่อประชาธิปไตยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและกลุ่มศิลปากรเสรีเพื่อประชาธิปไตยจัดกิจกรรมสาดแสงส่องศาลส่องความอยุติธรรมให้โลกได้เห็นเพื่อรำลึกครบรอบ1ปีการคุมขังนายเอกชัยหงส์กังวานภายหลังถูกศาลพิพากษาจำคุก 3 ปี 4 เดือนในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากขายซีดีสารคดีการเมืองของสำนักข่าว ABC ประเทศออสเตรเลียซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับบทบาทสถาบันกษัตริย์ต่อสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศไทย โดยทางด้านนายรัฐพลสุโสพลผู้ประสานงานกลุ่ม LLTD ระบุนะคะว่าเนื่องจากเป็นวันครบรอบ1ปีในการคุมขังนายเอกชัยที่ถูกกล่าวหาว่าหมิ่นเบื้องสูงตามกฎหมายอาญามาตรา 112 จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมสาดแสงส่องศาลเพื่อให้สังคมได้เห็นถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นจากกระบวนการยุติธรรมที่ทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยพร้อมกับเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจรัฐควรให้เสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนและหยุดนำกฎหมายมาตรา 112 มาเป็นเครื่องมือในการหาประโยชน์ทางการเมืองค่ะ
ก็ครบรอบนะครับผมก็เป็นการครบรอบ คดีของคุณเอกชัยนะครับแล้วก็ คดีของคุณเอกชัยเนี่ยก็คือน่าสนใจที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคดีอะครับผมที่สะท้อนว่าม.112 เนี่ยเป็นปัญหาของสังคมนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาพื้นฐานของการแสดงออกสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับซึ่งมันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆครับคือถ้าเราไม่สามารถอภิปรายไม่สามารถพูดกันได้ในที่สาธารณะหรือว่าไม่สามารถ คือคิดในแง่ที่ว่าซีดีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ครับโอเคมันอาจจะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์อะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าหากเราไม่สามารถ เผยแพร่ความรู้ในเชิงทั้งแง่บวกและอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งของสถาบันได้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถ สะท้อนเสียงที่แท้จริงของสังคมได้หรือไม่สามารถสะท้อนปัญหาของสังคมได้ว่ามันยังมีปัญหาอื่นๆอีกมากมายครับผม
ด้านนายเจริญหงส์กังวานบิดาของนายเอกชัยผู้ถูกกล่าวหาหมิ่นเบื้องสูงกล่าวขอบคุณกลุ่มนักศึกษาที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้เพราะตั้งแต่นายเอกชัยถูกจับก็ได้รับความลำบากอย่างมากเพราะที่ผ่านมานายเอกชัยเป็นเสาหลักในการหารายได้และเป็นคนดูแลพ่อแม่อีกทั้งในตอนนี้ตนเริ่มมีอาการป่วยเป็นโรคเดินไม่ได้ค่ะ
ทั้งสองศาลทั้ง ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เลยว่ะ เพราะอยู่บ้านมัน ช่วยบ้านทุกอย่างเราจะซื้ออะไรเขาก็จัดการให้ทุกอย่างแต่นี่ลำบากมากไม่มี ต้องอาศัยข้างบ้าน อาศัยข้างบ้านทุกวันทุกวันเราก็เกรงใจนะโอ้ยมันลำบากมากเลยบอกไม่ถูกไอ้เรื่องลำบากมันแน่นอนอยู่แล้ว คนที่ ไม่ใช่อยู่ในเหตุการณ์ ไม่รู้เรื่องลำบากคิดดูที่เราเดินไปไหนยังเดินไม่ได้เลย ซื้อของกินก็ต้องอาศัยเพื่อนบ้าน แล้วอาศัยเพื่อนบ้านมันไม่อยู่แล้วก็ ต้องตะเกียกตะกายออกไปซื้อ
นอกจากนี้กิจกรรมยังมีการอ่านบทกวีถึงกระบวนการยุติธรรมพร้อมกล่าวแสดงความรู้สึกและมีการแสดงละครก่อนจะปิดท้ายด้วยการฉายแสงไฟสปอตไลท์ไปยังอาคารศาลอาญาเพื่อเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านกฎหมายมาตรา 112 ค่ะ